ถ้าอยากให้จิตใจเรามีความเครียด มีความวิตกกังวล หรือมีความขุ่นมัวน้อยลงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการ พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความขุ่นมัว ความเศร้า ความโกรธ ความเครียด ความวิตกกังวลที่มันรบกวนจิตใจเรา วันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่เราปล่อยใจไหลไปอดีต ไปนึกถึงเหตุการณ์ ที่เจ็บปวด นึกถึงความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียของรักหรือคนรัก ไม่ได้นึกถึง คนที่เขาต่อว่าด่าทอเรา หรือว่าเอาเปรียบเบียดเบียนเรา เหตุการณ์มันผ่านไปนานแล้ว แต่ว่าพอนึกถึงทีไรก็เจ็บทุกที หรือว่าโกรธโมโห หรือว่าเสียดายอาลัยอาวรณ์ หรือมิฉะนั้นเนี่ยก็เพราะว่า ใจเนี่ยไปนึกสร้างภาพเกี่ยวกับอนาคต แล้วก็เกิดความวิตกกังวลตามมาเพราะว่าคิดในทางลบทางร้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องหนี้สิน เรื่องลูกหลาน เรื่องสุขภาพ หรือเศรษฐกิจ มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ แต่ว่า ใจทุกข์ไปเรียบร้อยแล้ว วิตกกังวลไปเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าการปรุงแต่งฟุ้งซ่านของใจเรา ความทุกข์ของเราในแต่ละวันเนี่ย ที่เป็นความทุกข์ใจเนี่ยก็เกิดจากการที่ใจเนี่ยไม่อยู่กับปัจจุบัน เวลาใจเนี่ยมันไหลไปอดีตเนี่ย ให้เราพยายามดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เวลาใจมันลอยไปคิดถึงเรื่องอนาคต แล้วเกิดความวิตกกังวลตามมา อย่าปล่อยใจลอยไหลไปอย่างนั้น พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ในขณะนี้ หรือว่า อยู่กับผู้คนที่เขา กำลังสนทนากับเรา ในตอนนี้ กลับมาอยู่ที่นี่นะกลับมาอยู่เดี๋ยวนี้ ตรงนี้เนี่ย เราจะพบว่า จิตใจจะ ผ่อนคลาย นะ จะเบาสบายมากขึ้น พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการอาบน้ำถูฟัน การทำครัว การซักผ้า หรือการทำงาน เราจะพบว่าถ้าว่าเราพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เราจะมีสมาธิกับการทำงาน เราจะเครียดน้อยลง ไอ้ที่เครียดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่างานมันยาก แต่เพราะเราไปนึกถึงอนาคต ไปนึกถึงเป้าหมาย ไปนึกถึงความสำเร็จ แล้วก็เกิดความกังวลว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ มันเป็นความทุกข์เพราะความคิด เพราะใจที่ไหลลอยไปอนาคต หรือมิฉะนั้นก็ไปจมอยู่กับอดีต กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ จะทำได้ต้องมีสติ ต้องรู้ทันนะ เวลาใจมันไหลไปอดีตแล้วเนี่ย รู้ตัวกลับมา เวลาใจมันลอยไปอนาคตแล้ว รู้ตัวกลับมา หรือว่าเราลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังขับรถอยู่ นะ กำลังอยู่กับลูกแต่ใจมันไปนึกถึงงานแล้วอ้าวกลับมา อยู่กับลูก อยู่กับคนที่กำลังสนทนาต่อหน้า แล้วเราจะพบว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะราบรื่นมากขึ้น ที่จริงการเจริญสติเนี่ย มันก็คือการพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน มารับรู้อยู่ว่าตอนนี้กำลังเดินจงกรมอยู่ตอนนี้กำลัง ยกมือสร้างจังหวะอยู่หรือตอนนี้กำลัง ตามลมหายใจอยู่ ถ้าไม่มีอะไรทำก็อย่าปล่อยใจว่างๆนะ อาจจะคลึงนิ้วเล่นๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจุบันที่จะช่วยดึงให้ใจเนี่ยกลับมาถอนใจออกมาจากอดีตถอนใจออกจากอนาคตที่จริงจะนึกถึงเรื่องอดีตถ้าคิดอย่างมีสติก็ทำได้นะถือว่าการทำตอนนั้นเนี่ยเป็นการอยู่กับปัจจุบัน จะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตก็ทำได้นะ ถ้าทำอย่างมีสติ ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยใจอยู่กับปัจจุบัน ถ้าใจเราอยู่กับปัจจุบันได้ต่อเนื่องเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยมันจะมีสมาธิ และจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ง่ายทำให้เกิดความเครียดน้อยลง